เป็นภาพนี้ไม่ให้ใครเลยหลวงปู่
ไม่ให้ใครภาพตัวนี้นะแต่เฮียดูนะเอาไปลงเผยแพร่แล้ว
นี่นะ อ๋อ
แต่ว่าบอกแล้วว่า อนุรักษ์เอาไว้บ้างภาพตัวนี้นะไม่อยากให้ออกเยอะ
โอ้โหเนาะ
นั่นแหละ
เป็นภาพที่ ถ่ายที่ไหนหลวงปู่เนี่ย
นี่ไทยโคราช
โคราชอ๋อ
นะเฮียหนูพาไปนั่นแหละนะ แล้ว ก็พุทธปูนี่นะ ชอบอยู่ในกระท่อมก็พากันไปสร้างกระท่อมกัน
ทุกที่เลยหลวงปู่เนาะ สาธุสาธุ
เป็นเลขแปดอีก
นี่บ่อน้ำ
วันนี้มันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ป่ะ
ครับนี่แหละบ่อน้ำหลวงปู่
ไม่เคย
ถ่ายรูปเอาไปก็ได้
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ย้อนแสง
ซูม
ย้อนแสง
เข้าไปลำบากนะครับนี่ บ่อน้ำสองบ่อ
ขึ้นมาเอานะ
บ่อน้ำสองบ่อรูปเหมือนเลขแปดอีกแล้ว
ประตูทางเข้าเขาเข้า ปิดไว้ไม่ให้เข้าเลยเนาะ ประตู
ก็บ่อ
ก่อกำแพง
ตรงบ่อก็เป็นรูปเหมือนเลขแปดนะคะท่านผู้ชม สำหรับที่ที่ หลวงปู่มานั่งสมาธินะคะ วิวทิวทัศน์ก็สวย
ตอนสมัยหลวงปู่อยู่ร่ม สวยงามมากเลย
คุณพระพุทธคุณเจ้าคุณพระสงฆ์คุณองค์เราจะ ใน กับองค์พระครูผู้เกิดบารมีและบานโมเพื่อการะแก่คุณพระพุทธคุณเจ้าคุณพระสงฆ์ องค์เราจะพระสมเอยองค์เทวดาพระภูมิเจ้าที่เจ้าทานเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขา ที่เกิดความศักดิ์สิทธิ์ที่บันเด่นรับรู้รับการสักการะ จากพระครูและองค์กษัตริย์ไทย นักข่าวสื่อ ต่างๆที่ยอ จากบ้านจะเผยแพร่เด่นเจ้าปูนเจ้า พี่น้องนี่นะ ผสมอ้อยเราเทียน เราสักรัวที่มีบัญชับประกาศเปิดเราอัตราปรารถนาบ่เอกสมหวัง ความมุ่งมั่นปรารถนาเริ่มตั้งแต่หนึ่งความจะสาธุสาธุ ขอส่งอนุญาตแก่คุณพระพุทธ
ครับ
ท่านเศรษฐีท่านพระครูนะ ก็ไม่เป็นไรเราแค่นี้นะ ก็สามารถจะผสมได้ทั้งมหาสมุทรนะ ถ้ามหาสมุทรแห้งเมื่อไหร่น้ำมนต์ปู่แห้งวันนั้นนะ นั่นก็เอาไปรักษา นี่แหละนะคือน้ำ ที่หลวงปู่นะได้ใช้มานะของแท้ดั้งเดิมนะ นั่นแหละ เพราะว่าจุดตรงนี้ก็เป็นจุดหลักนะเกี่ยวกับเรื่องน้ำมนต์ปู่นั่นแหละไม่มีจุดไหนที่เกิดก่อนจุดตรงนี้หรอกนะ ถ้าพูดเรื่องน้ำมนต์นะ นี่แหละคือหลัก นะปู่เคยอยู่อาศัย สมัยแต่ก่อนนี้ อยู่ในภูในผาในป่าในเขาในถ้ำ นะ ก็ต้องอาศัยน้ำที่อยู่ในอ่างนี่แหละแต่ใช้นะสมัยแต่ก่อนนั้นนะ เพราะนั้นก็ถือว่า ถึงแม้ปู่จะจากไปนะ ก็ยังมีสิ่งของที่เหลือไว้ นะก็คืออนุสรณ์ของปู่นั่นแหละ ที่เคยใช้เคยอะไรต่างๆชะล้างสิ่งดีไม่ดีนะ แต่ปู่นั้นนะ กว่าจะใช้ได้นะสมัยก่อนตามที่ผมเคยสังเกตดูนะ แกจะต้องทำพิธีอะไรของแกนะ ทุกวันเลยทุกเช้าทุกเย็นนะไม่ว่าจะอาบหรือจะใช้อะไรต่างๆนะเป็นแบบนั้นนะ นี่แหละทีนั้นก็มอบให้นะ ท่านมหานะรับจับเอานะ แล้วก็ไปคิดพิจารณา อธิษฐานอย่างใจนะ ขอองค์ญาณมหายานของหลวงปู่นะที่อัจฉริยะแห่งมงคลต่างๆนะ นะเพื่อจะได้ปกป้องดูแลรักษา นะแล้วก็อธิษฐานอย่างใจถึงเทพเทวดา นะของหลวงปู่นะ เพราะเทพเทวดาในโลกนี้อยู่ตรงไหนก็เทพเทวดาเดียวกันหมดนั่นแหละนะ <laughs> เอาสาธุสาธุ รับจับเอานะ
สาธุ
นี่แหละต้นตอกอหลักของน้ำมนต์
ครับเป็นของหลวงปู่ทั้ง
ก็ไม่ใช่น้ำมนต์หรอกก็คือน้ำที่หลวงปู่ใช้นั่นแหละนะ
อ๋อ
เมื่อหลวงปู่จากไปเราก็ไม่รู้จะคิดแบบไหนก็คิดว่าเป็นน้ำมนต์ของหลวงปู่นั่นแหละ <laughs> เป็นแบบนั้นนะ
ได้รวบรวมมาไว้ที่นี่
ก็นี่แหละจุดต่อกอเกิดที่ว่าน้ำมนต์นั่นแหละ
อ๋อจุดต่อเนี่ยอ๋อครับ
จุดตรงนี้แหละนะ
สาธุ
สาธุ พุทธยะมงคลธรรมะยะมงคลสังฆ มงคล พุทธปสิทธิเม ธัมมปสิทธิเม สังฆปสิทธิเม พุทธอริยสัจจัง ธรรมอริยสัจจัง สังฆอริยสัจจัง องค์สรวงสัมปติโย โหตุ สาธุ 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 เด้อ คุณพระพุทธ คุณพระสงฆ์ องค์เราจ้ะเด้อ សូមអញ្ជើញแม่คงคานะ បានเคลื่อนย้ายទៅ เพื่อទៅឲ្យអង្គព្រះថៃ แล้วก็ព្រះគ្រូមហា អ្នកកើតបុណ្យបារមីនេះ ไปដល់នេះ បានទៅគាត់ดูแลรักษา ปกป้องอะไรต่างๆ นะ อาณาเราก็ปัดเป่าចេញទៅนะ อาณาเกิดมงคลก็ โอบอุ้มចូលមកนะ ឲ្យព្រះគ្រូមហានេះนะ មានโชคមានលាភนะ កើតបុណ្យបារមី ទៅតាមไหนก็มีเมตตา สาธุ พุทธนเมตตา ธรรมนเมตตา สังฆนเมตตา พุทธมหากรุณา ธรรมมหากรุณา สังฆมหากรุณา นะมะอะอุอะมะนะ อิสวะหะสัมปันโน อิติปิโสภควา สัมปติโย โหตุ ลงเมตตาหลวงปู่ไปแล้ว เอา ไม่ต้องส่งอันนี้มากนะ กันนะ ของเทพเทวดานะ เพราะแม่คงคาก็เทพนะ เป็นเทวดานั่นแหละนะ รองรับนะ
ครับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือรูปเหมือนหลวงปู่สรวงแท้ๆ ก็จะมีตัวเลขนะครับ ครั้งแรกที่จะมาถ่ายให้ FC ได้ชมนะครับ เลขชัดมากเลยนะครับ คุณผู้ชมนะ เลข 4 4 อะไร 41
41 41 47
ทำไม 41 กับ 47 7 กัน ดูแบบชัดๆ เลยอ่ะ
800 เหรียญแรกมาเพิ่มเป็น 2,000 กว่า แต่ 800 เหรียญ
นี่ฮะ ชัดไหม
ไม่ได้ทำพิธีในการพิเศษก็
4
41 47
41 หรือ 47
41 กับ 47 นั่นแหละ
รุ่นสองหมายถึงว่าล็อตเดิมแหละนะ ที่มาทำเพิ่มนะ ได้ทำพิธีนะ เปิดอัจฉริยบทปรากฏการณ์ขึ้นนะ ก็ท่านพระครูก็ไปถาม
นี่ครับ อยู่ต่อหน้าหลวงปู่นะครับ รูปเหมือนที่สุดนะครับ
ไปถามดูว่าการทำพิธีนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนั้น จะไปสวดทั้งคืนกันนะ สวดกันทั้งคืนเนี่ยต้องอาจารย์ยามด้วยนะ
ยิ้มรับทรัพย์ครับ หลวงปู่ยิ้มรับทรัพย์นะครับ คุณผู้ชมนะ
ในอ่างน้ำมนต์นะ จะได้ถ่ายทำเป็นหลักฐานเอาไว้นะ นี่แหละภาพนี้ถ้าใครถ่ายไปเนี่ย โอ้ ถ้าไม่ใช่จุดตรงนี้นะ เขาก็โปรน่าดูแล้ว หากินกัน
นี่ครับ
แต่ไม่ได้หากินนะ พระครูนะ แต่ละวันเราอยู่รอดได้แค่นี้ก็เอาแล้วนะ หลวงปู่ท่านเลี้ยงครอบครัวที่ไหน
พ.ศ. 56
เมื่อ พ.ศ. 13
หลวงปู่อยู่แบบไหน อยู่แบบนั้นแหละนะ
13 มีนา 56
โอ้ 56 นั่นนี่เขาน่าจะซื้อโต๊ะหมู่บูชามาถวาย
ผมก็ไม่เคยสนใจกับใครกับท่านพระครูนะ ท่านพระครูนี่เหมือนเนื้อเรียบ
นี่ครับ รูปหลวงปู่สวง ดูแบบชัดๆที่อัดกรอบนะ ถ่ายเลย108เหรียญอ๋อ
ผม ขอบูชาบารมีหลวงพ่อการถวายเหรียญนี้แด่หลวงพ่อก็เหมือนถวายแด่หลวงปู่สวง
ใช่ใช่อ่ะนะ
เมียนรุ่นบายตุเกียเมียนบาน
เมียนบาน
เนื้อน้ำเลิก108เหรียญครับ
108เหรียญใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรนี่แหละดำเลิกคนนี้108เอา
ถวายหลวงพ่อไว้
นี่แหละ เบิกเลิกนะ 108เหรียญ
ครับ ครับ
ให้หลวงปู่เป่า
แต่ต่อไปก็ไม่ใช่108เหรียญหรอกต้องมากกว่านี้นะ
ให้หลวงปู่เป่ากระทาเรียก
นะ ก็ไม่เป็นไรนะคือเอาแบบนี้นะ
รุ่นนี้
ท่านพระครูมหานั่นแหละ น้ำบนท่านพระครูก็ได้ไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ทำพิธีพิเศษพร้อมกันกับ องค์นั่นแหละนะ
ครับ
นะองค์
เนื้อผงครับ
นั่นแหละเรื่องผงแหละนะทำพิธีพร้อมกันเลยนะ
ครับ ครับ
นั่นแหละ แต่ว่าเหรียญตัวนี้ไม่ถึงว่าทำเป็นล็อกเก็ตแบบนี้หมดแล้วใช่ไหมหรือไงหรือเพราะเหรียญ
ครับเสร็จเรียบร้อยหนึ่งไตรมาสแล้วครับ
หนึ่งไตรมาสเลย
มีเนื้อผมจะมีอยู่ เนื้อทองแดง108เนื้อทองเหลือง108 ตะกั่ว 108รมดำมันปู 108แล้วก็ปีเครื่องบิน108เหรียญเองครับพ่อ
108 ร้อย ตะกัวกันแล้ว คืออย่าไปเรียกตะกัวนะเรียกเงินนะ
ครับตะกั่วเงิน
ตะโกนเงิน
ต้องเงิน108 นะ
เงิน 108เอา
ด้านหลังจะเป็นยัน
ทอง 108
นะครับนะ
นั่นแหละ
ครับ
ยันองค์แปดใช่ไหม
ครับยันพุทธเจ้าพระองค์
คือยันนี้นะใช่ใช่
ครับ
นะคือเสาห้า องค์แปดสามพระองค์
ครับ อื
นะเข้าใจไหม
มครับ
ที่ ผมล่ะนะเคยทำเจิมรถเจิมเรือต่างๆนะนั่นแหละนะที่ลงอัคระ
ครับ
อ๋อ
หลวงปู่
ครับ
นะมะอาอุอะมะนะนี่แหละนะ
ครับ
ก็ลงในองค์แปดนี่แหละนะ
ครับ
นะมันจะเป็นลักษณะเหมือนองค์แปดนะ
ครับ
สามพระองค์นะคืออยู่ข้างบนสามพระองค์
ครับ
นะเสาห้าก็คือจะมีห้า
ครับ
ล็อกนั่นแหละนะคือองค์แปดสาม เสาห้านะองค์แปดสามพระองค์นะ ก็คือ ยันตัวนี้นะก็คือ ยันที่เขาบูชาเทพเทวดานะ
ครับ
ยันแม่กวนอิมนั่นแหละนะ แม่กวนอิมก็องค์แปดใช่ไหม
ครับ
นี่แหละ ยันแม่กวนอิมนั่นแหละนะ ก็นี่ลงอัคระปู่นี่แหละนะ
ครับ
เพราะว่าท่านพระครูทำถูกต้องแล้วนะ
ครับ
นี่แหละเป็นยันมหามงคลมากเลย
ครับผม
นะถ้าพูดเรื่องปู่นะ
ครับผม
นั่นแหละ ก็อาจารย์ทินนะก็เอาไปลงคันรุ่นหนึ่งข้างหลังนั่นแหละนะ
ครับ
อืม
คันรุ่นหนึ่งนั่นแหละ
เป็นยันนี้เดียวกันเลยครับ
ยันนี้แหละนะ
ก็เป็ด
แต่ว่าใน500พรรษาเราไม่ได้ลงนะพ่อทวนไม่ได้เอาองค์นี้นะ
ครับ
เลยไปให้หลวงพ่อ นั่นแหละนะ ทำนะ นั่นแหละข้างหลังแหละแต่ที่ไงก็นั่นแหละรุ่นแรก
ครับ
500 พรรษาแหละนะ
ครับผม
ก็ พระครูก็ได้ไปแล้วเนาะ
ครับได้แล้วครับ
ท่านเศรษฐีก็ได้ไปแล้วนะ
ครับผมสับยาอะไรเลยครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอกนะเราเอาความจริงสู่โลกก็ได้นะถ่ายลงไปเลยก็ได้นะ
ครับ
จ้ะ
นี่แหละของดั้งเดิมนะแล้วก็บอกให้เขาเข้าใจด้วยนะ ท่านพระครูนะ
ครับผม
บอกว่าถ้าเป็นบล็อกดั้งเดิมนั้น เหรียญจะเบาบางหางเรียวว่างั้นเออนะนี่แหละคือ
ครับ
องค์แท้นะ จากบล็อกดั้งเดิมหลวงปู่ว่างั้นนะ
ครับ ครับผม
นั่นแหละไอ้ที่เขาพูดว่ามีเส้นวงดอกวงเดือนนะนั่นแหละ คือเขายังไม่เข้าใจนะพระครูนะเพราะว่าการปั๊มนี่ อาจจะมีอยู่แค่ไม่กี่เหรียญหรอกนะที่เป็นเส้นวงเดือนนะตรงนั้นมันก็ไม่มีแล้วนะ
ครับผม ครับผม
เป็นแบบนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นนะเหรียญตัวนี้นะเอกลักษณ์การที่จะให้ญาติดูนะเป็นเหรียญความจริงแรกสุดของหลวงปู่นะ เหรียญจะเบาบางหางเรียวอย่างนั้นนะ
ครับเหรียญแรกหลวงปู่ก็คือเหรียญ500
นั่นแหละ
พรรษา
500 พรรษาเหรียญจะเบาบางหางเรียวนะจะเบาบางมาก
ครับ
นั่นแหละ แต่พวกที่ทำแบบปึ๊กปึ๊กปักปักมานั้นไม่ใช่หรอกนะ
ครับ
จะเป็นบล็อกดั้งเดิมหลวงปู่นั่นแหละนะ เพราะบล็อกอยู่กับ เรานี่นะกับพ่อสงวนนั่นแหละนะ
ครับ
แรกสุดนั่นแหละนะ ทีนี้ พ่อสงวนเลยเก็บเอาไว้นะเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยปฏิฐานเอาไว้นะ ที่แรกหลวงปู่จะไม่ให้พ่อสงวนไป นั่นแหละ ว่าเก็บเอาไว้แห่ตุ้ยนะคือพระกฤษณะนี่แหละนะ
ครับ
นี่แกก็ไม่ได้ไปชักกล้าทำอะไรแกไปเก็บเอาไว้ <laughs> จนสุดท้ายมาทีนี้ จากไอเหรียญที่ทำที่แรก800 เหรียญนั่นแหละผมก็เหลือ คือที่เหลือนี่นะแต่ก่อนไม่คิดสนใจอะไรหรอกนะท่านพระครู นะปูแต่ก่อนเนี่ยที่แบ่งกับพ่อสวนได้คนละ400 เหรียญนะ ใครมาปูก็วานให้วานให้นะ
ครับ
นะ ไม่ได้สนใจนะ ผมเนี่ยที่ปูกำให้นะกำเดียวแหละนะ
ครับ
ใครมาผมให้หมดแต่ก่อนนะ
อืม
ทีนี้เหลือเศษที่เอาไว้ให้แม่นั่นแหละ4 เหรียญนั่นแหละแม่ก็เก็บไว้ในหิ้ง ลองคิดดู30 ปีผ่านมา
ครับ
อ๋อ
ไปทำความสะอาดหิ้งไปเห็นเหรียญองค์นี้เนี่ยนะ เป็นแบบนั้นแหละ
อืม
ทีนี้พอดีลูกหลานกับเขากันนะก็เหลือเหรียญเดียวนั่นแหละนะ
ครับ
เหรียญเดียวนี่แหละทีนี้เขาก็รู้ทีนี้นะเขาติดตามกันมากเลย ติดตามกันมาก ใครอยากได้เหรียญตัวนี้นะ คนที่มาจากกรุงเทพบอกว่าจะให้บูชาเท่าไหร่อะไรผมไม่ว่านะ ให้แต่พระคุณท่านปล่อยอย่างนั้นนะ จะกี่หมื่นหรือกี่แสนเนี่ยผมไม่ว่า <laughs> ไม่ใช่ของค้าของขายนะท่านเศรษฐีนะก็รู้ว่าท่านเป็นเศรษฐีแล้วนะแต่อาตมาก็มีแค่องค์เดียวนี่เองนะ
อืม
มีองค์เดียวนี่เองนะ คือจะให้ไม่ได้นะ เศรษฐีอยากได้ใช่ไหมอยากได้แล้วอาตมาจะไม่อยากได้หรือยังไง
ปู่ก็ยังเหลือติดปู่หลวงปู่องค์เดียวจ้ะ
มันมีแล้วนะ เรื่องอะไรอาตมาจะให้นะ ให้แล้วอาตมาไปหาที่ไหนล่ะทีนี้ มันนอนเฝ้าอยู่3 คืนนะ มาขอมาเฝ้าแบบนี้ไปหาวิธีการเพื่อจะให้ปล่อยนะ ทุกอย่างทีนี้รถเขาซื้อมาใหม่นะเสร็จนะท่านพระครูนะ รถวีโก้นี่แหละนะ ก็บอกว่าประมาณ8หรือเกือบ9 แสนนี่แหละนะ เอาแบบนี้นะท่านพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ไม่มีรถใหม่ๆจะใช้ใช่ไหมก็ว่า นั่นแหละ พูดตกลงกันนะคือผมจะเอารถนี้แลกเลยตกลงกันไหม <laughs> นี่ผมออกมานี่ร่วมเลย800,000 900,000 บาทนะก็ว่างั้นแหละนะโอ้ยท่านเศรษฐี ก็คือวาจาสาธะนะเป็นสัจจะการพูดนะ เมื่อ จะไม่ปล่อยแล้วนะเพราะว่าเหรียญหลวงปู่เหรียญนี้นะไม่ใช่ของค้าของขายนะไม่ใช่ของจำหน่ายนะ นะ ถ้าได้ไปมันก็เป็นบุญแล้วนะแต่เศรษฐีไม่เป็นไรหรอก เมื่อเศรษฐีตั้งจิตตั้งใจอย่างมากในการมาปรารถนาอยากได้เหรียญองค์นี้นะเดี๋ยวอาตมาจะหาวิธีการ แก้ไขให้แต่ต้องได้แน่นอน นั่นแหละ เขาเลยคิดเห็นบล็อกนั่นแหละ นะบล็อกตัวนี้นะ พ่อสงวนเนี่ยได้เก็บไว้หรือเปล่าเนาะงั้นนะเอ้ยตามไปเลย นั่นแหละ
อืม
ตามไปทีนี้นะก็เลยใช้จ่ายต่างๆในการที่นำเหรียญมาหมดไป 50,000 60,000 บาท
อืม
<laughs> มอบสำหรับคุณในพ่อสงวนนั่นแหละที่เก็บไว้ <laughs> พี่ปูบอกว่าเอาไว้ให้ตู้นี่แหละ
อืม
ว่าคือแกเก็บเอาไว้นี่แต่แกอาจจะทำอยู่ตอนที่ช่วง คือผมก็ไม่รู้ด้วยนะตอนนั้นนะท่านพระครูนะ ผมไม่ได้ไปร่วมด้วยนะตอนที่ ยกช่อฟ้านะหรือฝังลูกนิมิตนะวัดบ้านสนนี่แหละนะครับนะ ได้ยินพ่อสงวนว่าเอาออกไปทำอยู่นะ เพื่อจะได้ ไปลงเอาไว้ในหลุม ลูกนิมิตนั่นแหละนะนั่นแหละแต่ไม่ได้ขยับขยายออกไปไหนหรอกว่างั้นเนี่ยนะ เป็นแบบนั้นนะ นั่นแหละ
ครับที่มาที่ไปของเหรียญ
เรียนนี่แหละนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น และทีนี้พ่อสงวนแกก็ รักษาเหมือนกันนะแกไม่ทำอะไรไม่เผยแพร่อะไรมากถ้าเผยแพร่มากแถวบางสนนี่นะนั่นนะเขาคงมีกันเยอะเลย
อืม
แกก็พยายาม อยู่กับหลักคนนี้แหละทีนี้นะ เป็นแบบนั้นแหละ ก็นี่แหละท่านพระครูเรื่องความเป็นมานะเหรียญนะแต่ถามว่าเหรียญรุ่นไหน อย่าไปเชื่อใครทั้งนั้นนะว่าแรกสุดนะไม่มีเหรียญรุ่นไหน จะก่อนเหรียญรุ่นนี้หรอกนะ เหรียญรุ่นแรกสุดนะของหลวงปู่ก็คือ500 พรรษา นะแต่ไม่จำกัดวัดนะไปทั่วจักรวาล
ครับ
ทั่วจักรวาลเลย
เพราะไม่ได้ทำจำกัดวัดนะ เพราะปู่นี่ท่านไม่ได้อยู่จำกัดวัดไหนนะท่านพระครูนะ
ครับ
พ่อสวนท่านก็ทำถูกนะนะ
นี่ที่เป็น
ไอเป็นดั้งเดิมของหลวงปู่สวงนั่นเหรอเนี่ย
นี่แหละดั้งเดิม
อ๋อ
สมบัติของหลวงปู่นั่นแหละนะแต่ถามว่าหลวงปู่เนี่ยท่านชอบไก่ไหมท่านชอบนะแต่คนเลี้ยงไม่ใช่หลวงปู่เลี้ยงนะคืออาตุหรือกฤษณะนะคนเลี้ยง เป็น
อืม เลี้ยงไก่มาตั้งแต่เล็กเลยครับ
ตั้งแต่เล็กเลย
อยู่หลวงปู่
ตั้งแต่อยู่ที่สวงเหมือนกับที่โยมบางสวงเล่าให้ท่านเศรษฐีฟังแหละนะ
อืม
นั่นแหละคนที่เขารู้เขาเห็นนะเป็นความจริงนะ หลักฐานอะไรต่างๆนะ แต่ว่าจะให้อาตมานี่พูดอะไรมากไม่ได้หรอกพระนะ
ครับเนาะ
ไม่จำเป็นไม่อยากจะพูดอะไรนะ
ครับ
ต้องให้โยมเขาพูด
แล้วหลวงปู่ครับ แล้วหลวงปู่ได้ อาหารอะไรมายังไงครับเลี้ยง
อาหารก็ลำบากมากเลยท่านเศรษฐีนี่นะขรุขระมากเลยนะ
อืม
หมาก็ ร่วม10 กว่าตัวไก่ก็ร่วมเกือบ300 ตัวนะ
โอ
นี่แหละ
้มันจะมาเองเลย
มันก็ลำบากมากเหมือนกันนะ
ซื้อข้าวสารมาให้
แต่นี่แหละนะก็อยากให้เศรษฐีนะแค่สู่ นะเศรษฐีไหนที่มีจิตศรัทธาสูงกล้าในการโมทนาสาธุการเพื่อเป็นบุญนะเกี่ยวกับ
ครับ ช่วยอาหารไก่อาหารสัตว์
อนุเคราะห์สงเคราะห์นะ ไก่หลวงปู่นี่แหละนะ
ไก่หลวงปู่อ๋อ
ช่วยกันเพื่อเป็นมงคลก็ อนุโมทนากันมานะล่ะ
ครับ
ช่วยหน่อยเถอะนะ
เป็น
ทีนี้ไก่นี้นะ มันเคยอยู่นะ แบบเป็นธรรมนะไม่ มันไม่เคยได้ออกหากินเลยทีนี้
อ๋อ
<laughs> อยู่ในวัดนี่ <laughs> นิสัยใจคอก็เหมือนกับ <laughs> พระสงฆ์องค์เจ้าคือนั้นนะ
อืมมันก็ถือศีลเนาะอ๋อ
คือศีลเนี่ยนั่นแหละนะ
ออกลูกออกหลานมาเรื่อย
อันนี้ออกพรรษาแล้วเนี่ยนะ
เขาดีใจเนาะออกพรรษาแล้ว
ตามมาเยี่ยมแล้ว อร่อยไหม
มีทั่วแหละนี่ในสนามนี่มีแต่ไก่นั่นแหละนะ
อ๋อ ไก่ป่าก็ครึ่งหนึ่งเลยหลวงปู่นี่
ทั้งไก่ป่าไก่บ้านไงตอนนี้มาร่วมกันหมดแล้วนะ
อ๋อ
ร่วมกัน <laughs> รู้นะ
รู้เนาะรู้ดีมากเลย
ท่านมาเขารู้มาก
แล้วเช็ดหน้ายังกลัวนะ
แค่คิดเฉยๆนะ
<laughs> เขารู้ยัง
มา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 
แต่ความจริงเขาก็ไม่เคยตื่นหรอก แต่ท่านพระครูมหาบอกว่าอยากจับไปอะไรหรอก
อยากจับแล้วไม่ใครมากล้ามาเลย
ให้เขา ความคิดเนี่ยที่ท่านพระครูมหาบอกว่าจะจับไปล่ะเขาถึงเก็บเงียบเลยนะเขาซ่อน
เงียบๆเลยนะ ซ่อนตัวไว้อยู่เลยเหมือนเขารู้เนาะ
มากินให้อิ่มแล้วรีบไปแล้ว
มหายานนะ
อืม
นะรู้แล้วมหายานนะ
อิ่มแล้ว มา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 
มาแบบไหนเขาจะรู้มากเลยแล้วคิดแบบไหนเขาก็รู้อีกนะ
จ้ะ
ไก่เราก็รู้แล้วนะคือเป็นผู้เบิกเลิกนะรู้ยามด้วยต่างๆแต่ความคิดเนี่ยที่คิดแบบไหนเขาก็รู้แล้ว <laughs> เขาต้องระวังตัว
มาแล้วมาแล้วมากินให้อิ่มแล้ว
เป็นแบบนั้นนะ
ครับ
เนี่ยดูได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว